Favorite Hair Care Favorite Tools ประจำปี 2024 Hello สวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลผมที่ชอบที่สุด แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่ชอบของปีนี้นะคะ จิ๊บเอามารวมไว้ให้ในวิดีโอนี้แล้วค่ะ วิดีโอ Favorite ของจิ๊บเนี่ยจะไม่มีการรับสปอนเซอร์เช่นเคยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ที่จะดูแลผมแล้วก็หาอุปกรณ์ดีๆ มาทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นเนี่ย ก็มาดูเลยค่ะ Let's go ปีนี้เป็นปีที่จิ๊บย้อมผมหลายรอบมากนะคะ ทุกคนประมาณ 4-5 รอบเลยแล้วอะต่อให้เราไม่ได้ฟอกนะคะ แต่ว่าการย้อมผมหลายๆรอบเนี่ยก็ทำให้ผมเสียได้เหมือนกัน จิ๊บว่าพอจิ๊บหันมาดูแลผมอย่างจริงจังมากขึ้นนะคะ ก็เลยเห็นถึงความแตกต่างได้มากขึ้น เรามาเริ่มจากแชมพูกันก่อนเลยนะคะ คุณดอค่ะ Honey and Macadamia สำหรับจิ๊บปีนี้นะคะ คุณดอเป็นแบรนด์ดูแลผมที่มาแรงมากๆ นอกจากผลิตภัณฑ์ดูแลผมต่างๆของเขาอะจะหอมนะคะ กลิ่นติดทนแล้วเนี่ยก็ยังช่วยนะคะให้ผมดีขึ้นมากๆด้วย คือปกติเวลาจิ๊บสระผมมาจิ๊บจะไม่ค่อยได้สังเกตเห็นถึงความแตกต่างของความนุ่มลื่นของผมสักเท่าไหร่นะ แต่ตัวนี้นะคะเป็นตัวแรกที่จิ๊บใช้แล้วจิ๊บรู้สึกว่าวิผมนุ่มลื่นขึ้นจริงๆ แล้วต้องเป็นรุ่นนี้ด้วยนะคะทุกคน คือจิ๊บมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นรุ่น anti hair loss ของเขานะคะ รุ่นนั้นก็ใช้ดีนะ แต่จิ๊บรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยผมนะคะ มีความนุ่มลื่นเป็นพิเศษ คุณดอเขาจะดันเรื่องกลิ่นของแชมพูต่างๆของเขานะคะ floral musky clean clean หน่อยนึงเขามีตัวเลือกให้เยอะมาก เป็นยาสระผมนะคะที่ใช้แล้วกลิ่นก็หอมติดหัวนะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วผมนุ่มขึ้นจริง ๆ ยิ่งกว่าแชมพูของเขานะ ตัวที่จิ๊บประทับใจมากกว่านั้นไปอีกนะคะทรีทเมนต์ของเขาค่ะทุกคน รุ่นเดียวกันกับรุ่นเมื่อกี้ก็คือ Honey and Macadamia นะคะทรีทเมนต์ที่ทำให้ผมนุ่มลื่นจริง ๆ สัมผัสได้ทันทีหลังจากที่สระผม และปกติจิ๊บเป็นคนที่เวลานอนนะ ผมพันกันได้ง่ายมากนะคะ แต่พอจิ๊บเริ่มมาใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ จิ๊บสังเกตเลยว่าพวกการพันของเส้นผมตอนเช้าอ่ะดีขึ้นมากๆ หลังจากที่จิ๊บทำสีผมอ่ะจิ๊บรู้สึกนะคะว่าจากผมที่มีความแห้งกระด้างลงนะคะ กลับมานุ่มอีกครั้งอ่ะคือจิ๊บเป็นพวกที่ไม่ชอบมาร์กไม่ชอบแช่อะไรผมไว้นานนะคะจิ๊บใช้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนวดเสร็จล้างออกนะคะ ผมก็ยังนุ่มตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความเร่งรีบอย่างเราอะทำให้ผมของจิ๊บอะจากที่มันแย่ลงเพราะเราย้อมสีหลายรอบนะคะ กลับมาดีขึ้นได้มากค่ะ ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ Go Hair ค่ะทุกคน เป็นทรีทเมนต์ผมที่ใช้แล้วใช้อีกนะคะ แนะนำแล้วแนะนำอีก ใครที่ผมทำสีนะคะ แนะนำจริงๆ ฟื้นฟูผมได้ดีมากทุกคน จากผมของเราอะที่มันมีความแห้งลง มันมีความหยาบกระด้างนะคะ พอจิ๊บใช้ตัวเนี้ยสม่ำเสมอนะคะ ทุกๆคืนที่สระผมอะทุกคนผมมันเหมือนกลับมาสุขภาพดีอีกครั้ง มันไม่ได้แค่กลับมาแล้วแบบแค่นุ่มเฉยๆนะ มันเหมือนกับผมอะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งอะพี่ช่างผมอะที่ย้อมผมให้จิ๊บอะค่ะ แล้วเขาแบบอุ๊ยนี่คือแบบย้อมสีมาก่อนแล้วหรอ เพราะว่าผมยังแบบนุ่มยังลื่นนะคะ ยังสุขภาพดีอยู่ ลดพวกอาการแบบผมแห้งเสียแตกปลายอะไรได้ดีมาก เวลาเราแบบอาบน้ำสระผมเลยเสร็จนะคะ ผมกำลังหมาดๆเนี่ยกางผมนะคะ ลงไปจนถึงปลายผม แล้วพอเราเป่าผมอะมันก็เหมือนกับเนี่ยเป่าไปด้วยนะคะ จิ๊บเลยรู้สึกว่าขั้นตอนของการดูแลผมอะมันไม่ได้เพิ่มมากขึ้นทำได้แบบสะดวกอะ and I'm all about convenience น่าจะเป็นขวดที่ 4-5 ของจิ๊บแล้วอะและถ้าวันไหนจิ๊บอยากจะให้ผมมีความเงาสลวยสวยเก๋นะคะ Lucidol นะคะ รุ่น Smooth นะคะ คือจะเป็นแถบสีชมพูอย่างนี้ กลิ่นจะมีความแบบ floral floral นะคะ หอมสดชื่น ไม่ได้หวานเกินไป เป็นตัวนะคะที่ทำให้ผมมาดูมีความเล่นแสงสุขภาพดี จะมีความบางเบากว่าเนื้อ oil หลาย ๆ ตัวที่จิ๊บเคยใช้นะ ใครที่ไม่ชอบอะไรที่แบบเหนอะหนะมาก ๆ นะคะ จิ๊บจะแนะนำเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังต้องติดมาเหมือนเดิมนะคะ น้อง Lush Super Milk ค่ะ ใครชอบกลิ่นขนมเหมือนจิ๊บนะคะ กลิ่นแนว gourmand ชอบความคาราเมล มีความเลมอน gingerbread มีความคริสต์มาสบนผมของเรานะคะ ก็จะเป็นน้องคนนี้เลยค่ะ เขาเป็นตัว Leave On นะคะ ที่จิ๊บจะชอบใช้แบบเอาจริงๆนะพรมได้ทั้งหัว milky milky มีความแบบน้ำๆนะคะ จิ๊บเลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำให้ผมมีความลีบแบนลงมา จุดเด่นตัวนี้สำหรับจิ๊บนะคะ ไม่ใช่เรื่องของการบำรุงผมนะ แต่เป็นเรื่องของกลิ่นล้วนๆเลยค่ะทุกคน ติดทนหอมฟุ้งหอมกระจายหอมให้ทุกคนรู้ว่าฉันกำลังจะเดินเข้ามาในห้อง เป็นกลิ่นนะคะที่คนทักจิ๊บบ่อยสุด ตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าฝั่งต่างชาติใน TikTok เนี่ยคือเขาดังมากๆอยู่แล้ว ที่จัดทรงผม ลักษณะของเขาจะเป็นคล้ายๆกับมาสคาร่าอย่างนี้นะคะ คือมันก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับกาวๆนิดนึงอะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้แรงเกินไปถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่จิ๊บเคยใช้ แล้วเขาเป็นตัวที่ช่วยในการเก็บลูกผมไรผมอะไรได้ดีมาก เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ลูกผมเยอะ ใครอยากทำผมทรงแบบมีจะงอยมีนู่นนี่นั่นนะคะ ก็สามารถใช้เขาได้เหมือนกัน ก็คือใช้เขาในการเก็บทรงไปเลย ตัวนี้โฮเส้นผมได้ดีระหว่างวันนะคะ แต่แนะนำว่าเวลาใช้เขาอะอย่าทาเยอะเกินไปทุกคน ไม่งั้นมันอาจจะดูแบบแห้งๆ แล้วเป็นกาวๆหน่อยนึงนะคะ ให้ใช้เขาแต่พอดีทุกคนแบบบางๆนะคะช่วยให้ลุคของเราอะดูมีความเป็นระเบียบขึ้น look put together มากขึ้น Etude พังพัง Hair Shadow ใครที่มีความผมบางตรงนี้ ความเหม่งตรงนี้ตัว life saver ของคุณ เขาจะมีเป็น shadow อย่างนี้นะคะ แล้วตรงฐานเขาอะฟองน้ำอย่างนี้ จะเป็นตัวที่ทำให้ผมนะคะ ดูมีความหนาขึ้น และสำหรับใครนะคะที่อยากเก็บกรอบหน้าให้ดูมีความมีระเบียบมากขึ้นนะ แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนๆแบบมีการรวบผม มีการมัดผม แล้วมันทำให้ตรงนี้แบบเปิดๆอะแล้วเขาก็จะไม่ได้แบบมีความแบบฝุ่นเป็นผงอะไรร่วงลงมาระหว่างวันนะ เป็นไอเทมลับของเราไอดอลต่างๆนะคะ ใช้อายแชโดว์ที่แบบสีเข้มๆก็ได้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเหมือนกับมีความติดทนมากกว่านะคะ ก็สีเขาจะมีความตึบอะคือปาดไปแล้วก็คือรู้เรื่องก็จะมาต่อกันที่ tools ต่างๆ ที่จิ๊บใช้แล้วก็ประทับใจมากๆของปีค่ะ ที่ดัดขนตาของ Beauty Buffet เนี่ยคือจิ๊บแนะนำแล้วแนะนำอีกและปีนี้จิ๊บต้องกลับมาแนะนำนะคะ ได้แอบนอกใจเขาไปใช้ตัวอื่นมาบ้าง กลับมาตายรังน้องเขาเหมือนเดิมค่ะ ที่ดัดขนตาอื่นๆที่จิ๊บเคยได้ลองปีนี้นะคะ จิ๊บสังเกตว่าเวลามันบีบๆอะเขาจะไม่ค่อยมีความเรียกว่าสู้มือเท่าไหร่ไปเลยใช่ปะมันก็เลยดัดให้ขนตาของจิ๊บอะไม่ค่อยขึ้นทุกคน เรียกว่า mechanic ของเขาตรงเนี้ยมันจะมีความแบบหนืดๆหน่วงๆนิดนึงนะคะขนตามันจะงอนได้ภายในแบบการดัดครั้งเดียว2ครั้ง แล้วเป็นตัวที่พอจิ๊บใช้ดัดขนตานะ ต่อให้จิ๊บไม่ได้ใช้มาสคาร่าไม่ได้ใช้เครื่องความร้อนอะไรอื่นๆช่วยนะคะ ขนตาก็คืองอนทั้งวันจริงๆ แล้วตัวเนี้ยจิ๊บรู้สึกว่าเป็นตัวที่เข้ากับทรงตาของจิ๊บได้ดีมากเลยค่ะ คือถ้าใครที่ทรงตาคล้ายๆกับจิ๊บจิ๊บไม่แน่ใจว่าทรงตาจิ๊บมันเรียกว่าอะไรอะตัวอื่นๆที่จิ๊บเคยลองใช้อะความรู้สึกของการแบบหนีบแล้วมันแน่นหนีบแล้วมันแบบกระชับมือมันไม่เหมือนกัน ต่อไปนี้จะไม่เปลี่ยนใจจากเธอแล้วโห ใช้มานานมากๆอะทุกคนน่าจะมีแบบเกิน 6 7 8 อันแล้วทุกคนที่อัดคลิปอะจิ๊บลืมไปตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญมากขอมาแทรกให้นะก็คือตัวนี้ค่ะ Filly Milly เป็นตัวที่ดัดขนตาไฟฟ้าของเขาทรงของเขาออกแบบมาคล้ายๆกับที่หนีบขนตาเลยค่ะตัวนี้จิ๊บจะชอบใช้เขานะคะเวลาที่ดัดขนตาเสร็จแล้วและอยากจะล็อกทรงให้ขนตานะคะงอนสวยตลอดทั้งวันเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นเทคนิคของช่างแต่งหน้าหลายๆคนนะคะที่เวลาเขาดัดขนตาเขาจะใช้ไฟแช็กมาลนพวกไม้แล้วก็มาดัดนะคะให้ขนตามันงอนแต่ว่าส่วนตัวจิ๊บเนี่ยก็ไม่ได้มีไฟแช็กมาลนไม้อะไรนะคะเอาอย่างเงี้ยแหละทุกคนใช้ง่ายดีเปิดนะคะรอให้มันมีความร้อนๆหน่อยนึงอย่างตรงนี้นะคะจากสีชมพูอ่อนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาเป็นสีออกใสๆค่ะพอมันเริ่มอุ่นๆเนี่ยเราก็จะหนีบไปเลยรุ่นที่จิ๊บมีจะเป็นรุ่นแบบใช้ถ่านนะคะแต่ว่าจิ๊บเห็นว่าเขามีรุ่นใหม่ออกมานะคะเป็นรุ่นแบบที่ชาร์จได้เหมือนกันค่ะแต่ตัวนี้จิ๊บต้องบอกนิดนึงนะคะว่าอาจจะขึ้นอยู่แล้วแต่เครื่องของเพื่อนๆนะเพราะจิ๊บเคยเห็นบางคนนะคะเขาบอกว่าใช้แล้วพังง่ายนะคะแต่ส่วนตัวจิ๊บนะคะอันเนี้ยจิ๊บใช้มาหลายปีนะคะก็ยังไม่พังแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาพวกอะไรหลุดลอกเลยพูดถึงขนตานะคะสิ่งที่ปีนี้ของเราจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ wosado ค่ะทุกคนขนตาแม่เหล็กที่กินเงินจิ๊บไปเยอะมากจิ๊บบอกไว้ก่อนนะคะว่าก่อนซื้อ wosado จิ๊บก็เห็นหลายคอมเมนต์นะคะที่แบบเขามีการรีวิวบอกว่าแบบหนีบยังไงก็ไม่ชิดขนตานี่นะจิ๊บก็เป็นทุกคนจิ๊บก็เป็นคือจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะจิ๊บก็ยังหนีบไม่ชิดขนตาอยู่ดีทุกคนแต่เหตุผลที่จิ๊บชอบใช้เขามากนะคะคือจิ๊บทำคอนเทนต์ทุกคนแล้วมันเป็นตัวที่ทำให้ชีวิตสะดวกขึ้นมากๆหนึ่งนะคะเขาทำให้ลุคแต่งหน้าของเราดูมีความแบบปุ๊บเป๊ะขึ้นมาทันทีเลยนะคะ2จิ๊บขี้เกียจล้างมาสคาร่าทุกคนจิ๊บเป็นพวกที่เบื่อเวลาต้องแบบคอยใช้ที่หวีมาสคาร่าปัดปัดปัดแล้วก็ต้องใช้ต้องซับแล้วขนตามันจะชอบร่วงด้วยใช่ปะแต่พอจิ๊บมาใช้ตัวนี้แทนนะคะปุ๊บดึงออกนะคะจบเลยเพราะฉะนั้นค่ะจิ๊บรู้สึกว่า wosado จะเหมาะไม่เหมาะกับเพื่อนๆขึ้นอยู่แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วก็จุดประสงค์ในการใช้งานค่ะจิ๊บว่ามันอาจจะขึ้นอยู่ทั้งแบบทรงตาของเราด้วยแล้วก็ฝีมือการติดของเราด้วยตัวที่จิ๊บใช้อยู่ตอนนี้นะคะจะเป็นรุ่นพิเศษของน้องเนยนะคะเป็นรุ่น Butterfly ค่ะ จิ๊บรู้สึกว่าถ้าเราเจอทรงที่เหมาะกับตาเราค่ะมันง่ายมากจริงๆทุกคนอะให้ดู ปึ๊บเสร็จเลยทรงเนี้ยมันเป็นทรงที่แบบหนีบแล้วมันสวยอะ <laughs> มันเข้าตาได้ง่ายมากๆนะคะและแถบของเขาเลยเอ่ยมันดูเหมือนแนบสนิทไปนะคะแปรงแต่งหน้าของจิ๊บปีนี้ไม่ได้มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมนะคะจิ๊บก็ยังใช้ตัวเก่าๆนะคะแต่ว่าตัวจิ๊บอยากจะแนะนำอยู่นะคะก็จะเป็นตัวทำความสะอาดการล้างแปรงการล้างพัฟมันสำคัญมากนะคะใครที่มีปัญหาสิวขึ้นลองดูก่อนนะว่าเราอะล้างแปรงบ่อยขนาดไหนพวกสไตล์เนี้ยทุกคนเขาสามารถทำให้เราล้างแปรงได้แบบเร็วขึ้นมากๆเพื่อนๆแค่เอาแปรงนะคะน้ำหน่อยนึงแล้วก็มาวนๆๆนะคะก็เอาไปถูอันนี้ตัวนี้จิ๊บก็แนะนำเหมือนกันนะคะเป็นที่แขวนแปรงที่ทำความสะอาดแปรงแล้วก็มีที่แขวนแปรงด้านล่างด้วยถูๆตรงนี้เสร็จนะคะ ล่วงถูๆตรงนี้เสร็จนะคะก็เอาเขามาแขวนน้ำเนี่ยจะได้ไม่ต้องย้อนเข้าไปนะคะทำอย่างนี้ก็จะช่วยในการถนอมแปรงของเราได้มากขึ้นค่ะขนาดมันใหญ่พอที่เราจะบนแปรงได้นะคะทำความสะอาดได้อย่างรวดเร็วทุกคนมัน work จริงๆแต่ตัวนี้เขาจะมีข้อเสียนิดนึงคือจิ๊บรู้สึกว่าแปรงมันอาจจะไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะคะซึ่งเอาจริงๆมันไม่ใช่แค่กับตัวนี้อย่างเดียวนะเป็นกับทุกตัวของสไตล์แบบวนๆแปรงที่จิ๊บเคยลองนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆที่มีเวลาหน่อยนึงนะคะมีความพยายามในการล้างแปรงนะคะตัวที่จิ๊บแนะนำมากๆไดโซค่ะ Puff Sponge Detergent ออกมาสำหรับล้างพวก puff พวก sponge ต่างๆแต่ว่าจิ๊บสังเกตว่าตัวนี้สามารถใช้ในการล้างแปรงได้ดีเหมือนกันผสมเขานะคะกับน้ำแล้วก็ วนๆในนี้นะคะ แปรงยังนุ่มอยู่ก็คือใช้ตัวนี้เลย และ beauty tools ของปีนี้นะคะ จะยกให้ตัวไหนไม่ได้เลยนอกจาก Medicube ค่ะ ตัวนี้เขาเหมือนแบบไวรัลขึ้นมาช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณ Hailey Bieber ใช้ แต่ว่ารุ่นที่จะมีนะคะ จะเป็นรุ่นที่เป็นตัว Pro นะคะ ก็คือเขาจะมี 4 โหมดใน 1 อันเลย Booster Mode นะคะ ที่ช่วยในการผลักสกินแคร์เข้าสู่ผิว Micro Current Mode นะคะ ที่ช่วยในการดูแลเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจน Derma Shot Mode นะคะ จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับ แล้วก็ Air Shot Mode นะคะ ที่มีการทำงานคล้ายๆกับ Micro Needling ช่วยในการดูแลรูขุมขนค่ะ จิ๊บเคยทำรีวิวของเขาเต็มๆไปแล้วในวิดีโอก่อนนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่สนใจ แต่วันนี้จะขอพูดแค่แบบรวมๆของเขานะว่าประสบการณ์การใช้งานเป็นยังไงนะคะ ช่วงที่จิ๊บใช้เขาอย่างสม่ำเสมอ จิ๊บสังเกตได้เลยนะ ผิวเนียนมากทุกคน ผิวดีนะคะ ผิวดูมีความชุ่มชื้น ดูมีความ glow มีความเล่นแสง คือแน่นอนว่าพวกหมวดยกกระชับอะไรของเขาอ่ะมันไม่มีทางไปสู้กับพวกเครื่องใหญ่ๆ ตามคลินิกได้อยู่แล้วนะ แต่จิ๊บก็สังเกตว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่จิ๊บหน้าบวมแบบตาชั้นตาไม่เท่ากัน จิ๊บก็ยังสามารถใช้เขานะคะ ในการนวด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 ช่วยให้หน้าของเราอ่ะดูมีความบวมน้อยลง มีความเข้ากันมากขึ้น แต่จิ๊บขอแนะนำเพื่อนๆหน่อยนะคะว่ามันก็จะมีบางโหมดนะคะ ที่จิ๊บใช้แล้วมันก็อาจจะไม่ได้เข้ากับผิวจิ๊บเท่าไหร่ อย่างโหมดของ Air Shot นะคะ ที่เป็นตัว Micro Needling ใช้โหมดนั้นที่ไรนะคะ คล้ายๆกับเป็นสิวอักเสบเล็กๆนะคะ ขึ้นมาบริเวณหน้าแก้ม แต่เป็นว่าตัวนี้นะคะ สิ่งที่จิ๊บชอบมากๆ คือความ glass skin ที่จิ๊บรู้สึกว่าใช้สกินแคร์เฉยๆอะจิ๊บไม่ค่อยได้เห็นนะทุกคน มันเป็นความฉ่ำที่เหมือนกับว่าผิวมันเล่งแสงมาจากข้างใน เอาจริงๆป้าถามว่ามันจำเป็นไหม มันก็ไม่ได้จำเป็นทุกคน มันเป็นแค่เหมือนแบบ a step further นะคะ มากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เข้าไปคลินิกบ่อยนะคะ แต่ก็อยากมีอะไรมากกว่าสกินแคร์ ส่วนใครที่อยากเห็นความแตกต่างชัดเจนเร็วๆนะคะ จิ๊บแนะนำว่าเก็บเงินไปที่คลินิกเลยค่ะ ส่วน category สุดท้ายที่จิ๊บอยากจะพูดถึงปีนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับ beauty นะทุกคน แต่จะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ที่ตั้งโทรศัพท์จาก moft ค่ะ ติดกับโทรศัพท์ของเราได้ด้วย MagSafe อย่างนี้ปุ๊บแล้วเวลาติดเนี่ยเขาก็มีความติดทนนะทุกคนไม่ใช่แบบอะไรที่จะหลุดง่ายๆนะคะเขาสามารถตั้งโทรศัพท์แบบตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมคะตั้งให้มันสูงขึ้นก็ได้จะเป็นแนวนอนก็ได้นะคะแม่เหล็กอะทุกคนเพื่อนๆจะดัดเขาไปในทรงไหนอะ tripod hello มันจะเป็นหนังโมฟาซึ่งจิ๊บก็ไม่รู้ว่าหนังโมฟาคืออะไรจิ๊บแค่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนอะไรเท่าไหร่ทุกคนจิ๊บใช้เขาแบบสมบุกสมบันนะคะ ไปยิมวางบนพื้นนู่นนี่นั่นตั้งอะไรบนโต๊ะต่างๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบธรรมดา แต่ว่าตัวนี้ที่จะมีอ่ะก็จะเป็นตัวที่มีช่องเสียบบัตรขึ้นมานะคะ เอาจริงๆถามว่าใส่บัตรได้เยอะไหมน่าจะใส่ได้แค่บัตรเดียวทุกคน ข้อสังเกตนิดนึงคือเขาจะเพิ่มน้ำหนักให้โทรศัพท์ของเราค่อนข้างเยอะค่ะ จะสังเกตได้ถึงความแตกต่างของน้ำหนักอะแต่พอเพื่อนๆแบบใช้ไปเรื่อยๆนะชินเองสายเสพคอนเทนต์ก็ work อย่างเวลาจิ๊บสระผมเป่าผมอ่ะจิ๊บก็จะชอบเนี่ยตั้งเขาอย่างนี้นะ แล้วก็ไถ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 แนวนอนดูคอนเทนต์ได้หมด อยากจะเพิ่มความสูงน้องก็ยืดได้เหมือนกัน ต่อให้เพื่อนๆอ่ะไม่ได้เป็นโทรศัพท์แบบ MagSafe นะเขาก็จะมีแม่เหล็กมาให้นะคะ ในกล่องเลย อีกตัวที่จิ๊บอยากจะแนะนำนะคะ จาก Joy Room เป็นแบบมีตัวหนุบหนุบดุบดุบอย่างนี้ แม่เหล็กเหมือนเดิมปึ๊บแน่นแบบแน่นนะคะ ตัวนี้ข้อดีนะคะ คือน้ำหนักของเขาเบามากทุกคนแทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะ เวลาเรา add เขาเข้ามาในโทรศัพท์ปึ๊บ เนี่ยแล้วทุกคนดูความติดแน่นของเขา อย่างเวลาจิ๊บใช้ทำแบบ get ready get unready with me อะไรพวกนี้ work มากๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งอะอันเนี้ยมุมกล้องมันอาจจะไม่ได้ ไม่ว่ากระจกจะสูงจะต่ำขนาดไหนนะคะ แล้วก็แปะไปได้เลย แค่อยากจะดูคอนเทนต์ก็ได้เหมือนกัน ใครที่แบบล้างหน้าอยากจะดูไปด้วยระหว่างล้างหน้านะคะ แปะเข้าที่กระจกแล้วก็ล้างหน้าไปเลยสะดวก ถุงสูญญากาศแบบไม่ต้องใช้เครื่องปั๊มที่จิ๊บเคยแนะนำเพื่อนๆไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็แตกแตนมากกับคอมเมนต์นะคะ เป็นตัวที่ช่วยให้เรารอดในทุกทริป จิ๊บก็เห็นถุงสูญญากาศหลายๆรุ่นนะคะ ที่เราเหมือนจะต้องพกเครื่องไปด้วยนะ จิ๊บไม่ชอบอย่างนั้นเลยทุกคน จิ๊บรู้สึกว่ามันจะเป็นการ add น้ำหนักเข้าไปในกระเป๋าของเรานะคะ เพื่อนแค่เปิดวาล์วปุ๊บออกมาอย่างนี้นะคะ พับเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในถุงตัวหนีบที่เขามีให้นะคะนี่แล้วก็ย่นมาเลยค่ะทุกคน เทคนิคที่จิ๊บชอบใช้นะคะ คือวางเขาไปบนพื้นใช่ไหมนั่งคุกเข่าขึ้นไปบนนั้นอะใช้เข่านะคะ เหยียบไปเลย รีดลมออกมานะคะ ลมมันจะออกมาจากทางวาล์วตรงนี้ พอลมออกหมดมันจะหดเหลือนิดเดียวทุกคน จากนั้นเราก็ปิดฝาปุ๊บเสื้อผ้าของเรานะคะ ที่กองมาจะเยอะๆสูงๆนะคะ เราสามารถรีดของเขานะคะหดมาเหลือเดียวทุกคน ช่วยเพิ่มพื้นที่ในกระเป๋านะคะ ที่ราคาไม่แรงแล้วก็มีความทนทานมาก ของจิ๊บเนี่ยไปมาเกือบ 10-20 ทริปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีรอยขาดสีอะไรยังไม่ลอกเลย อีกอุปกรณ์หนึ่งนะคะ ที่ช่วงนี้จิ๊บใช้ตลอดเลยก็คือแหวนวงนี้ค่ะทุกคน เป็น Smart Ring จาก Ultra Human ค่ะ คือจิ๊บเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรดูแลสุขภาพอะไรต่างๆ เราชอบเห็น progress นะคะ เราชอบเห็นตัวเลขว่าโอเค วันนี้ฉันนอนกี่ชั่วโมง วันนี้ฉันเดินไปเท่าไหร่ทำให้เรามีกำลังใจในการทำมาทุกคน เมื่อก่อนจิ๊บจะเคยใส่พวกแบบนาฬิกานะคะ Smart Watch แต่คือจิ๊บเป็นคนที่ผิวแพ้ผิวระคายเคืองง่ายใช่ไหมแล้วตรงรอบมือของจิ๊บเนี่ยเหมือนกับเป็นผื่นแดงขึ้นมาลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นแหวนอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ใส่มาเป็นคล้ายๆกับ accessories ของเราไปได้เลยนะ ข้อเสียของเขาที่ต่างจาก smart watch อะเราจะต้องมาดูจากในแอปเอาค่ะ แต่สำหรับคนที่มีมือถือติดตัวตลอดทั้งวันอย่างจิ๊บอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้แบบเป็นปัญหาเท่าไหร่ เรื่องส่วนใหญ่ที่จิ๊บใช้เขาในการดูก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เรื่องของการนอนเป็นหลัก จิ๊บเคยทำคลิปรีวิวเขาเต็มๆไปแล้วนะคะในบล็อกเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใครสนใจตัวนี้จะมีโค้ดส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจิ๊บจะใส่ข้อมูลต่างๆไว้ให้ใน description box ด้านล่างค่ะ เป็นไมค์นะคะจากแบรนด์ Boya เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์หนึ่งนะคะ และปกติจะมีรับงานลงเสียงแบบเล็กๆ น้อยๆบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆถ่าย TikTok อะเคยเจอเสียงของจิ๊บบ้างหรือเปล่า อัปเกรดงานของเราได้ดีมาก ที่จิ๊บชอบเลยอะคือเขาใช้งานง่ายมากค่ะ ตัวรับสัญญาณเขานี่เปิดอย่างนี้ แล้วก็ใช้งานได้เลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ดีลเด็ดดูดี สุดคุ้มส่งท้ายปี 2024
เขิน คือถ้าสมมติว่าอัดจากมือถือเฉยๆอะบางครั้งเสียงมันจะก้องบ้าง เสียงมันจะไม่ใสบ้างนะคะ แต่ตัวนี้จิ๊บรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่อยากให้เสียงมันแบบมีความชัดนะคะ ราคาไม่แรงแล้วก็ใช้งานง่ายมาก พกพาสะดวกมากๆนะคะ แอบ specific กับสายทำคอนเทนต์นิดนึงนะคะ แต่เป็นตัวที่จิ๊บใช้แล้วรู้สึกว่าเขามีประโยชน์กับพวกเราจริงๆ หันกล้องให้ดู คือจิ๊บอะมีไฟหลายตัวนะทุกคน แต่ว่าตัวนั้นอะเป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆ cool tone warm tone warm หน่อยๆหรี่ได้ สว่างได้นะให้ความแตกต่างเยอะเหมือนกันอะ ถ้าเทียบกันกับขนาดของเขาอะน้ำหนักของเขาถือว่าเบานะคะ เวลาจิ๊บจะถ่ายวิดีโอทีนึงอะจิ๊บก็ยกเขาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรได้ง่ายมากนะคะ set up ง่าย นั่นคือข้อที่สำคัญเลย ไม่ชอบอะไรที่มันจะต้องยุ่งยากนะคะ สายทำคอนเทนต์หรืออาจจะมีแบบอ่ะขายของแล้วก็ต้องถ่ายลงถ่ายรูปอะไรพวกนี้ไฟ ที่จะมาเสริมทับให้มันดูดีขึ้นนะคะ work มากจริงๆทุกคน ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น my favorite hair care แล้วก็ favorite tools ประจำปีนี้ค่ะ พวกลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยจิ๊บจะใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่าง แล้วก็ใน YouTube Shopping นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอวันนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ